กระแสชาตินิยมที่ปะทุขึ้นในตอนนี้ ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่น่าขบคิดต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ล่าสุดที่ถูกกล่าวถึงในเพจอาเซียนมองไทย ได้สะท้อนภาพความขัดแย้งเชิงสัญลักษณ์นี้ได้อย่างทรงพลัง และชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น ณร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในใจกลางกรุงพนมเปญ เมืองหลวงที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของกัมพูชา ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้มีเจ้าของเป็นคนไทย และได้กลายเป็นเป้าหมายของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ จากกลุ่มบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็น ชาวเขมรคลั่งชาติ พวกเขาได้นำธงชาติกัมพูชาขนาดเล็ก ไปปักไว้ตามชั้นวางสินค้าต่างๆ ภายในร้าน การกระทำนี้แม้จะไม่ได้สร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่กลับส่งสารที่แหลมคมและท้าทายอย่างยิ่ง เจตนาที่อยู่เบื้องหลังการปักธงนั้นชัดเจน คือการพยายามทวงคืน หรือประกาศกรรมสิทธิ์เชิงสัญชาติเหนือพื้นที่และสินค้า ให้ดูประหนึ่งว่าร้านนี้เป็นของเขมร และสินค้าเหล่านี้ก็เป็นของเขมร เพื่อลดทอนหรือลบภาพความเป็นไทยออกไป ทว่าสิ่งที่น่าสนใจและเผยให้เห็นถึงความย้อนแย้งอย่างที่สุด คือภาพที่ปรากฏบนชั้นวางสินค้านั่นเอง สินค้าที่เรียงรายอยู่เบื้องหลังธงชาติกัมพูชาที่ถูกนำมาปักไว้ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีในประเทศไทย ตั้งแต่ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไปจนถึงของใช้ในชีวิตประจำวันเกือบทั้งสิ้น สินค้าเหล่านี้มีฉลากเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจน และเป็นที่ทราบกันดีว่าส่วนใหญ่ถูกนำเข้ามาจากประเทศไทยโดยตรง การกระทำดังกล่าวจึงเปรียบเสมือนการนำธงไปปักบนดินแดนทางเศรษฐกิจของผู้อื่น แล้วประกาศว่าเป็นของตนเอง เป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของความขัดแย้งระหว่างอารมณ์ความรู้สึกชาตินิยม กับความจริงทางเศรษฐกิจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เหตุการณ์เล็กๆ ในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่เป็นยอดของภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา มันคือภาพจำลองของปรากฏการณ์ที่ใหญ่กว่า นั่นคือการพึ่งพิงทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลของกัมพูชา ต่อสินค้านำเข้าจากไทย ซึ่งเป็นความจริงที่กลุ่มชาตินิยมอาจไม่ต้องการยอมรับ แต่ข้อมูลเชิงสถิติกลับยืนยันเรื่องนี้ได้ไม่มีข้อโต้แย้ง ความจริงที่ปรากฏในตัวเลข โครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพิงสินค้าไทย หากมองข้ามวาทกรรมชาตินิยมที่ถูกปั่นกระแสในโลกออนไลน์ แล้วหันมาพิจารณาข้อมูลที่เป็นรูปธรรม จะพบว่าโครงสร้างการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของชาวกัมพูชาอย่างมาก ข้อมูลจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตแห่งประเทศกัมพูชา ที่เปิดเผยสถิติการนำเข้าสินค้าล่าสุด สมมุติอ้างอิงข้อมูลช่วงปี 2566 ถึง 2567 เพื่อความสมจริง แสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า ไทยคือหนึ่งในคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของกัมพูชา โดยมีมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากไทยสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยกว่าแสนล้านบาท ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่มูลค่ารวมเท่านั้น แต่อยู่ที่ประเภทของสินค้าที่กัมพูชานำเข้าจากไทย ซึ่งบ่งชี้ถึงระดับการพึ่งพิงในระดับโครงสร้าง สินค้าสำคัญ 10 อันดับแรกที่กัมพูชานำเข้าจากไทย ล้วนเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริง 1. น้ำมันสำเร็จรูป นับเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกัมพูชา ตั้งแต่การขนส่งมวลชน โลจิสติก การเกษตร ไปจนถึงการผลิตไฟฟ้าในหลายพื้นที่ การขาดแคลนน้ำมันจากไทยจะส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วประเทศหยุดชะงักได้ในทันที 2. อัญมณีและเครื่องประดับ แม้จะดูเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย แต่ก็สะท้อนถึงกำลังซื้อของชนชั้นกลางและตลาดระดับบนในกัมพูชาที่เติบโตขึ้น และนิยมสินค้าที่มีคุณภาพและการออกแบบจากไทย 3. รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ ถนนหนทางในกรุงพนมเปญและเมืองใหญ่ต่างๆ เต็มไปด้วยรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์ญี่ปุ่นที่ประกอบในไทย การนำเข้าไม่เพียงแต่ตัวรถ แต่ยังรวมถึงอะไหล่และส่วนประกอบต่างๆ ที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมซ่อมบำรุงในประเทศ 4. เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ สำหรับภาคอุตสาหกรรมและการก่อสร้างที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในกัมพูชา เครื่องจักรจากไทยถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและโรงงานต่างๆ 5. เครื่องดื่ม ตั้งแต่น้ำอัดลม นม ไปจนถึงเครื่องดื่มชูกำลัง แบรนด์ไทยสามารถครองตลาดได้อย่างเหนียวแน่น เนื่องจากความคุ้นเคยในรสชาติ คุณภาพ และการตลาดที่แข็งแกร่ง 6. น้ำตาลทราย เป็นวัตถุดิบพื้นฐานในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มแทบทุกชนิด รวมถึงการบริโภคในครัวเรือน 7. เคมีภัณฑ์ ครอบคลุมตั้งแต่เคมีภัณฑ์สำหรับอุตสาหกรรม ปุ๋ยสำหรับการเกษตร ไปจนถึงสารตั้งต้นในการผลิตสินค้าต่างๆ 8. เครื่องสำอาง สบู่ และผลิตภัณฑ์รักษาผิว สินค้ากลุ่มนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มผู้บริโภคชาวกัมพูชา โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในภาพลักษณ์และเชื่อมั่นในคุณภาพของแบรนด์ไทย 9. รถจักรยานยนต์และส่วนประกอบ เป็นยานพาหนะหลักของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ การพึ่งพิงทั้งตัวรถและอะไหล่จากไทยจึงมีนัยสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน จากรายการสินค้าข้างต้นจะเห็นได้ว่าการพึ่งพิงของกัมพูชาต่อไทยนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน แต่ยังหยั่งรากลึกลงไปในภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ดังนั้นแนวคิดเรื่องการแบนสินค้าไทยที่มักถูกหยิบยกขึ้นมาปลูกกระแสชาตินิยม จึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ การจะหาแหล่งนำเข้าอื่นมาทดแทนสินค้าทั้งหมดนี้ในระยะเวลาอันสั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ความพยายามหาทางเลือกและบทเรียนราคาแพง แม้ว่าการแบนสินค้าไทยทั้งหมดจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็มีความพยายามจากทั้งภาครัฐและเอกชนของกัมพูชา ในการลดการพึ่งพิงและหาแหล่งนำเข้าทางเลือก โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านอีกแห่งหนึ่งอย่างเวียดนาม ซึ่งมีความพยายามแข่งขันกับไทยในตลาดอินโดจีนมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนเส้นทางการค้าที่เคยมีเสถียรภาพ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้โดยปราศจากความเสี่ยง รายงานข่าวล่าสุดจากฝั่งกัมพูชาได้ตอกย้ำถึงความท้าทายในเรื่องนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบสินค้านำเข้า และได้ค้นพบสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งในสินค้าเกษตรที่นำเข้ามาจากเวียดนาม รายงานระบุว่ามีการตรวจพบสารกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่เป็นอันตราย ปนเปื้อนมากับสินค้าเกษตรหลายรายการ เช่นใบกระเทียม กระเทียมแดง มะนาว และถั่วลันเตา การค้นพบนี้เกิดขึ้นหลังจากมีความพยายามส่งเสริมการนำเข้าผักผลไม้จากเวียดนาม เพื่อเป็นทางเลือกแทนสินค้าจากไทย เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนคู่ค้าอย่างกระทันหันโดยขาดกระบวนการตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานความปลอดภัยที่รัดกุม อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนชาวกัมพูชาเอง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่พัฒนามาอย่างยาวนานนั้น ไม่ได้ตั้งอยู่บนราคาหรือความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความไว้วางใจในมาตรฐานสินค้า ระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพ และความแน่นอนของอุปทาน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ต้องใช้เวลาในการสร้าง และไม่สามารถหามาทดแทนได้ในชั่วข้ามคืน ความพยายามที่จะหนีเสือ หรือการพึ่งพิงไทย อาจกลายเป็นการปะจระเข้หรือการได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพและเป็นอันตราย ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนชาวกัมพูชาเอง ชาตินิยมบนปากเหวแห่งความเป็นจริง เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่การปักธงในร้านสะดวกซื้อ จนถึงข้อมูลการค้า และการพบสารปนเปื้อนในสินค้าจากเวียดนามล้วนร้อยเรียงกันเป็นภาพใหญ่ ที่ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน และเปราะบางระหว่างไทยกับกัมพูชา สัญลักษณ์ปะทะความจริง การปักธงชาติกัมพูชาในชั้นวางสินค้าไทย คือการปะทะกันอย่างซึ่งหน้าของอารมณ์ชาตินิยม ที่ต้องการประกาศเอกราชทางอัตลักษณ์ กับความจริงทางเศรษฐกิจที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ชีวิตประจำวันของผู้คนผูกติดอยู่กับสินค้าจากเพื่อนบ้าน การกระทำดังกล่าวแทนที่จะลบภาพความเป็นไทย กลับยิ่งเน้นย้ำให้เห็นถึงการมีอยู่และอิทธิพลของสินค้าไทยอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เศรษฐกิจคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น แม้กลุ่มชาตินิยมจะพยายามปลุกกระแสต่อต้าน แต่โครงสร้างเศรษฐกิจได้สร้างโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นซึ่งผูกมัดทั้งสองประเทศไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา การตัดขาดจากสินค้าไทย ไม่ใช่แค่การตัดสินใจไม่ซื้อขนมหรือเครื่องดื่ม แต่มันหมายถึงการสั่นคลอนรากฐานทางเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง ตั้งแต่พลังงาน การคมนาคม ไปจนถึงอุตสาหกรรมการผลิต ความท้าทายในการหาทางเลือก บทเรียนจากการนำเข้าสินค้าเกษตรปนเปื้อนสารพิษจากเวียดนาม พิสูจน์ได้เห็นว่าการหาทางเลือกอื่นไม่ใช่เรื่องง่าย และเต็มไปด้วยความเสี่ยง คุณภาพ มาตรฐานและความปลอดภัย คือสิ่งที่ผู้บริโภคและสังคมโดยรวมต้องคำนึงถึงไม่น้อยไปกว่าประเด็นเรื่องราคาหรือความรู้สึกชาตินิยม